น้องๆนิสิตไปรับของ
ครับ
มาร่วม งานแจกถุงยังชีพ สออมซึ่งเป็นตัวแทนของ
ครับ
มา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 เอาถุงยางชีพก่อนนะคะ
แล้วนอนสรุปแล้วนอน
แต่น้ำมาเช้าไวมากนะเอาไปทันแล้ว
มาอย่างไว
ตอนที่ผมบอกอ่ะก็ผมโทรเช็คปุ๊บผมก็ลงเลยไง
ผู้ประสบภัยลูก ผู้ประสบภัยคนหนึ่ง
ใช่ค่ะตื่นมาแบบน้ำท่วมเลย
น้ำท่วมเลยเจอกี่โมงลูก
ตั้งแต่สี่ที
อืมน้ำท่วมเลยโอ้ได้ของอะไรออกมาบ้าง
จากที่ไหนคะเนี่ย
ไม่ได้เลย
จากที่ไหนเอ่ย โอเค ค่อยๆนะคะค่อยๆค่อยๆติ้วไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาด
มาจากร้านข้าวแกงคุณนายบุฟเฟ่ค่ะ
อ่า
สองร้อย
สองร้อย
สามรอบสี่รอบ
สี่รอบแล้วฮะ
ประมาณหนึ่งร้อย สองร้อยสองร้อยห่อ เอาเลยเรียกเลือกเอาเลยลูก อันนี้เพิ่งมาใหม่ๆไหมนี่ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานทานไหมคะ อันนี้เพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเพิ่งลงจากรถมาเลยอ่ะแล้วเอาข้าว ตรงนี้เป็น เป็นผัดเปรี้ยวหวาน
สาเหตุหลักๆที่ที่ได้คุยกันกับฝ่ายปกครองนะครับ กับกำนันกับอะไรเนี่ยก็น่าจะมาจากน้ำน้ำป่านะครับน้ำป่าแล้วก็
อ่า
ขนมจีนยายหม่องเอาน้ำยามาร่วม
สาเหตุ คือ
ทั้งหมด
จะมาจาก การก่อสร้างรถไฟ
ขนมจีนยายหม่องที่มาเป็นขนมจีนน้ำยาน่ะเป็นที่เอามาร่วมเป็นขนมจีนยายหม่อง
นะครับ ซึ่ง มีการขุดขุดดินแล้วก็
ที่เอามาร่วมอ่ะที่เอามาร่วม
เอาไป ทับนะครับทับแล้วก็ไปถมในพื้นที่
ร่วมลงทานเนี่ยแหละ
อืม
เอ่อเรียกเรียกอะไรลำคลองห้วยอะไร
ร่วมกับที่แบบ
ที่มันลึกๆอ่ะ
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็น่าจะ
มาจากชะมดอ่าอ่าอ่า
อนุมานได้ประมาณนี้นะครับ
มาจากชะมด
ครับ